สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลากับการ จ่ายเงินค่าแรงพนักงานสำหรับในการรังสรรค์สร้างภูมิยาเทวีสถานแล้วนะคะ ทุกกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนยังไงก็ต้องมีคลิปแบบนี้มาให้ชมค่ะ บอกไว้แล้วนะว่าไม่ได้อวดไม่ได้โชว์ค่ะ แต่ต้องเอามาไว้ให้ดูกันนะคะ เพราะว่ากระแสที่บอกว่าภูมิยาเทวีสถานเนี่ยรังสรรค์สร้างยังไงก็ไม่เสร็จ จะไม่ได้เสร็จได้ยังไงอ่ะฮะก็กลางเดือนทีสิ้นเดือนทีก็ต้องจ่ายปึกเท่านี้ ฮะฮะ นี่เงินเนี้ยนะได้มาด้วยความบริสุทธิ์เลยนะ ไม่ต้องไปนั่งเออเหลียแข้งเหลียขาใครนะ ไม่ต้องไปนั่งเรียวันนะ ไม่ต้องมานั่งเออหาเทวรูปมาตั้งแล้วก็ สั่นยันงกเหมือนเป็นพวกไข้มาลาเรียในกลางพระนครเนี่ยไม่เคยทำนะมิฉะนั้นปัจจัยแต่ละอย่างเนี่ยได้มาก็ เป็นดีไซเนอร์อะดีไซเนอร์เก๋ๆทำเสื้อผ้าเลือกคนใส่ไม่ใช่ขายเป็นผักเป็นปลาไม่ได้ขายเป็นปลาทูเข่งนะ อันนี้เก็บไว้ก็ไม่เน่าเพราะเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าคลาสสิกอะหยิบสิบปีหยิบกลับมาใส่ก็ยังสวยงามเขาเรียกว่าคนมีสมองจ้ะมิฉะนั้นการมีสมองทำอะไรก็ต้องได้ซับแน่นๆอย่างนี้นะเนี่ยดูสิดูเนี่ยเนี่ยนี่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 แบงค์พันหมดเลยนะดูก่อนไม่มียัดไส้นะจ๊ะชอบกินปลาหมึกยัดไส้แต่ไม่เคยยัดไส้สร้างภาพนะบ้านนี้ทำอะไรอ่ะแน่นๆจากเขาเรียกว่าพรแห่งฟ้าเห็นปะโอ้โหทำอะไรมีความสุขไปหมดเลยทำยังไงดีกับชีวิตเนี้ย มีปัญญาปะ เห็นโอ้โหทำนี่เสร็จ ทำพิธีนู้นทำพิธีนี้กูก็ผิดไปหมดเลยอ่ะฮะแต่สิ่งที่กูไม่อยากผิดเหมือนมึงก็คือเลียขาคนนะจำเอาไว้นะเกิดเป็นคนไทยอ่ะรักศักดิ์ศรีความเป็นไทยบ้างนะเลียตีนแขกเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอะไรน่าสมเพชรู้ปะย้ายประเทศไปสิอยากอยากเป็นมากอะพามอะอยากเป็นแบบโอ้โหวันนะนู้นวันนะนี้อยากเป็นผู้สร้างศาสนาอยากทำถูกต้องตามพิธีกรรมทางฮินดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่าอยู่เลยเมืองไทยไปอยู่อินเดียนู่นไปอยู่แล้วก็ช่วยพัฒนาเขาซะเนาะเก่งจังเลยอ่ะรู้ดีไปหมดเลยอ่ะว่าต้องทำนู้นทำนี้ทำนี้ทำนั้นทำนู้นทำนี้เงินน่ะมีป่ะ เงินที่ทำด้วยตัวเองอ่ะมีป่ะฮะตายแล้วน่าสงสารจังเลยอุ้ยดูสิเนี่ยจับใจข้างในก็มีความสุขนะจ๊ะ มีความสุขทุกครั้งเลยอยากเคยจับป่ะเนี่ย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 เคยจับมาอย่างเงี้ยเนี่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 ยเคยจับมาดูซิโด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 เคยมีไหมจ๊ะมีจากที่มีปัญญาเกิดมาเป็นคนเนี่ยฮะพระเจ้าสามสร้างสามสิบสองสิ่งให้ในร่างกายและเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมีปะ โอ้โหเกิดมาเป็นคนนะทำไม่ได้ยังปากดีนะนี่ตอนนี้แค่เดือนหกเองนะ อีกตั้งหกเดือนอย่าเพิ่งเห่าอย่าเพิ่งหอนนะจ๊ะเพราะตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูของหนูมิฉะนั้นจำไว้นะอยากจะตราหน้าใครตาหน้าไปจ้ะแต่ถ้าตราหน้าอีเพลิงมายาเนี่ยได้ทุกเวลาเลยสวัสดีจ้ะ